ถ้าสมัยก่อนเรามีป่าเหลือถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะไม่ ผมจะไม่ว่าเลยถ้าว่า เราสร้างเขื่อนเพื่อประโยชน์ในการชลประทานที่มันที่มันเกิดประโยชน์จริงๆนะ แต่ขอบเขตของยุคสมัยมันไม่เหมือนกัน สมัยก่อนเรามีป่าเยอะ เราสร้างเขื่อนภูมิพลสร้างเขื่อนอะไรต่างๆเพื่อใช้ประโยชน์ เพื่อรองรับความเติบโตของบ้านเมืองได้ แต่ปัจจุบันนี้ป่ามันเหลือน้อย เหลือ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะปัจจุบันเนี้ย มันไม่คุ้มแล้วที่เราจะเอามาแลก กับอะไรต่างๆ ขอบเขตมันมันไม่เหมือนกัน
ผมต้องทำให้คนไทยอยู่รอดให้ได้ คนไทยปลอดภัยให้ได้ มีคนไทย อยู่ป่าสร้างได้สัตว์ป่ารักษาได้ นะครับแต่ถ้าน้ำท่วมไม่มีคนไทย นะครับประเทศก็อยู่ไม่ได้
น้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่เพราะว่าโลกมันแปรปรวน พายุฝนมันตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานแล้ว มันท่วมกันทั่วทั้งเอเชีย น้ำป่านี่ไหลบ่าลงมาจากภาคเหนือทั้งปิงวังยมน่าน เทลงเจ้าพระยาเพราะเขื่อนแม่วงนี่มันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วม เขื่อนนะมันกักเฉพาะน้ำที่มันไหลลงมาจากบนเขาอะ ก็ภัยพิบัติเหล่านี้มัน เกิดจากธรรมชาติมันเสียสมดุล ก็ยังจะมาทำลายป่าอีกมันก็ยิ่งสูญเสียสมดุลไปกันใหญ่
นะแต่นี่ถามว่าป่าเนี่ยเสียไหมน้ำท่วมเสียครับนะฮะหมื่นไร่สามทำไงไปปลูก ก็สั่งแล้วให้ปลูกสามเท่า
ปลูกป่าทดแทน ใครปลูก
หมายถึงผู้คัดค้านอ่ะ คนนั้นใครก็ตามที่คัดค้านมาช่วยกันปลูกสิ ท่านรับไปเลยมากหมื่นไร่
ให้พวกกูปลูกเนี่ยนะ มึงเป็นคนทำลายป่าแล้วมึงให้กูปลูกเนี่ยนะ
ผมจะให้ตังค์ท่าน
แล้วมันเงินพ่อแม่คุณหรือไง มันเงินภาษีของคนทั้งชาตินะ ให้เอามาปลูกต้นไม้สร้างภาพชดเชยการสร้างเขื่อนนะมันแทนกันไม่ได้
ไปช่วยปลูกหมื่นไร่อาจจะหาที่ให้ถ้าท่านรักนักปลูกมาเลยหมื่นไร่เออ
ปลูกตรงไหน ที่ที่เคยเป็นป่ามันก็กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอุตสาหกรรมเป็นตึกราบ้านช่องเป็นที่ดินทำกินไปหมดแล้ว ให้ปลูกไว้หลังบ้านหรือไงครับ
แจกแต่ละจังหวัดจังหวัดละหมื่นหมื่นหมื่นไปปลูกก็ได้ป่าขึ้นมาได้ป่ามากกว่าเดิมสามเท่า
เคยปลูกป่าหรือเปล่า ผมนี่ พาทั้งเด็กทั้งเยาวชนทั้งจิตอาสาปลูกป่ามานับครั้งไม่ถ้วน คือคนที่เคยปลูกป่าเราจะรู้ดีว่า ป่าที่ปลูกอ่ะ มัน ไม่มีทางที่จะสร้างขึ้นมาเป็นป่าสมบูรณ์ได้ง่ายๆต้นไม้กว่ามันจะโตกว่ามันจะกลายเป็นป่าสมบูรณ์ มันต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปีกว่ามันจะมีเห็ดขึ้นกว่ามันจะมีหน่อไม้ขึ้นกว่ามันจะ สามารถใช้ประโยชน์ได้อะ ป่าธรรมชาติเนี่ยคือมันเป็น ป่าที่มีต้นไม้หนาแน่นมันสร้างความชุ่มชื้นให้กับอากาศทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล กว่าที่ป่าทดแทนมันจะทำประโยชน์ได้ขนาดนั้นนะมันต้องใช้เวลา
นี่ผมนี่เป็นอธิบดีกรมป่าไม้นะอย่าได้อย่าได้สงสัยว่าผมไปเป็นอย่างอื่นเข้าชนะเพราะฉะนั้นเรื่องผมไม่รู้เนี่ยมันไม่มีนะครับเรื่องแบบนี้นะฮะ
แน่นอน ก็ยังไงพวกตาสีตาสายายมียายมาเขาก็ไม่ เขาก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว คุณบอกยังไงเขาก็เชื่ออยู่แล้วบอกว่าจะให้ปลูกป่าทดแทน ปลูกแล้วใครจะมาดูแลใครจะมาสานต่อ ก็ดูอย่างไอ้พวกโครงการที่รัฐบาลทำเป็นว่าเฉลิมพระเกียรติอะไรพวกนั้นสิ มันปลูกกันจริงๆจังๆซะที่ไหนเนี่ยมีแต่สร้างภาพทั้งนั้นน่ะให้คุณตั้งใจจะหลอกชาวบ้านเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย ว่าเขื่อนเนี่ยมันสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ ผมรู้ว่าโครงการนี้มันมีความพยายามจะสร้างมานานแล้ว แต่ อี ไอ เอ มันไม่ผ่านมาตั้งสามครั้งแล้ว แล้วมันก็มีความพยายามดันทุลังจะสร้าง ผลกระทบสิ่งแวดล้อม รายงาน มันก็บอกอยู่ว่า เขื่อนนี้มันได้ไม่คุ้มเสียมันไม่ผลิตไฟฟ้ามัน ให้ประโยชน์ กับการชลประทานให้ประโยชน์กับพื้นที่การเกษตร แค่เฉพาะคนส่วนน้อยในพื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์กับสังคมโดยส่วนรวม มันไม่คุ้มกับงบประมาณ แล้วก็ยังจะดันทุลังสร้างเพื่ออะไร เพราะอะไรล่ะ ก็ผลประโยชน์มันเยอะไงใช่ไหมล่ะ ว่าหนึ่งหมื่นหกพันล้านเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันล้านงบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้ กินกันสบายเลยพอโครงการได้รับการอนุมัติ พวกคุณเองก็กินกันสบายแล้ว กว่าเขื่อนจะสร้างเสร็จน่ะพวกคุณเองก็ หมดวาระไปอยู่ตำแหน่งไหนกันแล้วไม่รู้ ป่านนั้นก็โรยกันหมดแล้วอะ ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านที่กำลังชมด้วยนะครับ ถ้าผม ไม่สุภาพ พูดจา อะไรบางคำออกไปไม่เหมาะสม คือผมก็ไม่ใช่ คนใหญ่คนโตอะไรไม่ได้จบสูงอะไรมาจากไหนนะ แต่ผมก็ให้เกียรติท่านในฐานะที่ว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะ อันอันนี้ถือว่าผมให้เกียรติสุดๆแล้วนะ ก็ท่านลองเก็บไปคิดดูกันแล้วกันนะในสิ่งที่ผมพูด ครับ